สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการอีสานเสาร์นี้ค่ะ พบพอกันค่ะวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้อยู่กับคุณพัชราดวงสูงเนินและดิฉันวารีสนอวาทีค่ะ
ครับคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามรับชมรายการอีสานเช้านี้ครับตั้งแต่วันจันทร์ฮอดวันอาทิตย์แปดโมงจนฮอดเก้าโมงครับก็มีหลากหลายช่องทางครับเป็นทางทีวีดิจิตอลก็กดไปที่หมายเลขสิบเอ็ด NBT ทีวีอีสานหรือสิรับชมผ่านช่องทางออนไลน์ก็ไปที่เพจ Facebook ครับ NBT UBON หรือว่าหรือว่าไผนะครับบ่สะดวกรับชมสดๆก็สามารถติดตามย้อนหลังได้ที่ YouTube ครับ NBT สิบเอ็ด UBON ครับ
ค่ะสำหรับตอนนี้ไผกำลังรับชมผ่านช่องทางออนไลน์ลองมาอัปเดตกันแน่ค่ะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่ตอนนี้เป็นจังใดนะคะ
อืม
เรื่องระดับน้ำหรือว่าเรื่องของฝนตกต่างๆ มีการตกเพิ่มบอนะคะมาอัปเดตกันแน่ ซึ่งตอนนี้ในหลากหลายพื้นที่ก็ยังมีการอัปเดตในเรื่องของระดับน้ำโขงนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพราะว่าลดระดับลงเรื่อยๆแต่ก็ยังมีบางพื้นที่ค่ะบ่ว่าสิเป็นทางจังหวัดสุรินทร์ค่ะที่
ครับ
เอ่อที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะเพิ่นก็มีฝนตกนะคะ ซึ่งเฮ็ดให้ในเรื่องของระดับน้ำในพื้นที่นั่นก็มีการเพิ่มขึ้น เพราะว่าตกแห้งหลายชั่วโมงนั่นเอง ส่วนทางจังหวัดอุบลราชธานีก็ต้องมีการเฝ้าระวังในเรื่องของระดับน้ำต่อไปนั่นเองค่ะ
ครับซึ่งอย่างที่บอกไปว่าแต่ละพื้นที่น้ำเนี่ยได้ลดลงแล้วบัดนี้ส่วนต่อมานั่นก็คือในการซอยเหลือพี่น้องประชาชน
แม่นค่ะ
เนื่องจากการเกิดเกิดเหตุน้ำท่วมนี่ก็อาจจะให้เกิดผลเสียหายตามมาทางจังหวัดก็ได้มีแนวทางมาตรการต่างๆเพื่อซอยเหลือพี่น้องประชาชนเดี๋ยวเราสิมาติดตามกันนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมมีข่าวปลอมออกมาสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต
ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทว่าสิยกมีการยกเลิก
อืม
ซึ่งทางนะครับก็ได้มีการออกมาประกาศแล้วว่าเป็นข่าวปลอมครับเดี๋ยวจะมีอย่างในการมาไล่เรียงกันแต่ในช่วงแรกครับสิขอเชิญคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติหนึ่งในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุดอนาราชลมเย็นตอนพระมหากรุณาธิคุณทรงก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาครับ
พระมหากรุณาธิคุณทรงก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณา พระราชทาน พระราชทรัพย์ ร่วมสนับสนุนให้กรมสามัญศึกษา ที่ปัจจุบันคือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพท.กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดาร หก แห่ง ได้แก่ โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา หนึ่ง จังหวัดนครพนม โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา สอง จังหวัดกำแพงเพชร โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา สาม จังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี หนึ่ง จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี สอง จังหวัดสงขลาและโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี สาม จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยทรงพระราชทานวัสดุอุปกรณ์การ